ในความเงียบของท้องทะเลลึก เดวินรู้สึกบางอย่าง ไม่ใช่เสียง แต่เป็นแรงสั่นไหว เหมือนบทเพลงที่ไม่มีคำร้อง แต่มันพูดกับใจของเขาได้ชัดเจน เงายักษ์ค่อยๆลอยออกมาจากม่านมืดของน้ำทะเล วาฬสีฟ้าอมเทา ดวงตาเศร้า มันไม่ได้พูด แต่มันกำลังร้องเพลง เพลงแห่งความเจ็บปวด มันเจ็บเพราะเสียงของพวกเรา โอลิเวอร์กระซิบ คลื่นโซนาร์ของเรือวิจัยบนฝั่งทำให้มันปวดลึกถึงกระดูก เดวินเงยหน้ามองขึ้น แล้วก็เข้าใจว่า เสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยิน อาจทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นได้ โดยไม่รู้ตัว เดวินหยิบคริสตัลแห่งสมดุลขึ้นมา แสงจากมันพุ่งออก เป็นคลื่นวงกลมละมุนละไม เหมือนมือที่เอื้อมไปสัมผัสหัวใจของวาฬโดยไม่ต้องแตะตัว บทเพลงของวาฬเริ่มเปลี่ยน ช้าๆจากเจ็บปวด เป็นอ่อนโยน จากโหยหา เป็นขอบคุณ และในช่วงเวลานั้นโลกใต้น้ำก็เงียบ เงียบอย่างงดงาม เดวินเงยหน้ามองขึ้นไปบนผิวน้ำ ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครได้ยินเสียงเพลงนั้น แต่เขาจะไม่มีวันลืมว่าทะเลก็มีภาษาของมัน แค่เราต้องหัดฟัง หนทางข้างหน้ายังมีอีกเพียบ ถ้าไม่อยากหลงทาง กดติดตามไว้ แล้วไปผจญภัยด้วยกันนะ